ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหมด คำว่าพระโยคาวจร ก็หมายถึงท่านที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน ตั้งใจปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค หรือพระโสดาปัตติผล และในที่สุดของท่านก็ต้องการความเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เรียกว่าพระโยคาวจร วันที่แนะนำไว้นี้ ก็ยังเป็นที่เป็นเป็นวันแรมสิบแรมสิบสามค่ำเดือนเจ็ด จำวันที่ไม่ได้จะเป็นวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็ตามจำไม่ได้แน่ เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด วันนี้ก็ขอพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าท่านท่านรับฟังใหม่ ก็โปรดทราบว่าการเจริญพระกรรมฐาน อันดับแรกจริงๆก่อนที่ท่านจะเริ่มภาวนา ตอนนี้ขอทุกคนนึกถึงนิวรณ์ห้าก่อน นิวรณ์ห้าประการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง มีห้าอย่างคือหนึ่งความรักในระหว่างเพศ จะรักรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สองความโกรธความโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลาญ สามความง่วง สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไป ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้าประการนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัท ขอถือว่ายับยั้งอารมณ์จิตไว้ก่อน ว่าทั้งห้าอย่างนี้ขณะที่เจริญกรรมฐานจะไม่ยอมให้มีในใจของเราเด็ดขาด ว่าถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งเกิดขึ้น จิตของท่านจะไม่มีสมาธิคำว่าฌานไม่ต้องพูดกัน เวลาไหนมีนิวรณ์ห้าประการครอบคลุมใจเวลานั้นจิตแพ้นิวรณ์สมาธิไม่มีเข้าใจตามนี้ด้วย แม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งไม่ใช่ทั้งห้าข้อ ยิ่งแพ้ทั้งห้าข้อยิ่งเหลวไหลมาก ตั้งใจว่าเวลานี้เราจะไม่ยอมแพ้นิวรณ์ แต่ถ้าว่าเลิกแล้วก็ว่ากันไปใหม่ความรักก็ความรักความโกรธก็ความโกรธอยากจะง่วงก็นอน จิตจะคิดอะไรก็ตามใจชอบสงสัยก็ตามใจมัน แต่ว่าเวลาที่จะเดินกรรมฐานพักชั่วคราวเอานิดเดียวจะทำสักห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็ตามใจชอบ แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของจิต ที่จิตคบกับนิวรณ์มาตั้งหลายอสงไขยกับ มันก็ต้องแพ้มันบ้าง จำไว้ว่าถ้าเวลาไหนแพ้มัน รู้ตัวขึ้นมาเราก็สตาร์ทเริ่มสตาร์ทขึ้นต้นสมัยก็หมดเรื่องกันไป ก็ต้องแพ้บ้างชนะบ้างเป็นของธรรมดา ชนะน้อยๆแพ้มากๆมันนานเข้ากับแพ้กับชนะพอๆกัน นานเข้าก็ชนะมากกว่าแพ้ตามเวลาที่ปฏิบัติไม่ช้าลงก็ชินความเป็นฌานก็เกิด หลังจากนั้นพอใจสบายแล้วก็เริ่มรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกนี่ปล่อยไปตามสบายของร่างกายอย่าบังคับลม ร่างกายจะให้ใจเบาและใจแรงก็ตามใจร่างกาย อย่าไปบังคับ หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อจิตเป็นสุข ให้ใจเข้านึกตามท่าภาวนาให้นึกตามว่าพุทธให้ใจออกนึกตามว่าโธ สำหรับคำภาวนานี้ไม่จำกัดท่านผู้ใดคล่องคำภาวนาอย่างไหนว่าอย่างนั้นได้ไม่ขัดข้อง แต่การแนะนำขอแนะนำเอาง่ายที่สุด นั่นคือพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ บางท่านชำนาญในสัมมาอรหังก็ได้อิติสุขโตก็ได้อย่างไหนก็ได้ไม่ห้าม ถือว่าเป็นพุทธานุสติเหมือนกัน และสังฆานุสติก็ได้ธรรมานุสติก็ได้ตามใจชอบ เมื่อรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยรู้คำภาวนาด้วยพอจิตเป็นสุข คำว่าอนุสติท่านแปลว่าตามนึกถึง พอเริ่มจิตเป็นสุขแล้วก็เริ่มนึกแบบนี้ไม่ต้องทำสมาธิเครียดพอใจสบายๆไม่ต้องตึงเป๋ง ให้จิตมีอารมณ์คิดได้ก็นึกถึงความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย คนที่เกิดมาในโลกไม่ตายไม่มีเขาก็ตายเราก็ตาย แต่ความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายจะมาอะไรก็ช่าง ให้เรามีความรู้สึกว่าอาจจะตายเดี๋ยวนี้ไว้เสมอ แต่คิดอย่างนี้ไม่ใช่งอมืองอเท้านะ ทำงานตามปกติเพื่อยังไม่ตายจะได้อยู่เป็นสุข ถ้าตายแล้วก็แล้วกันไปเป็นการทำงานในหน้าที่ให้ครบถ้วน เมื่อนึกถึงความตายแล้วก็แล้วก็ต้องยึดว่าการตายคราวนี้การตายของคน ถ้าจิตเป็นบาปก็ลงอบายภูมิสี่ คือเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น อาจจะเป็นทั้งสี่อย่าง ถ้าดีน้อยเป็นมนุษย์ถ้าดีมากหน่อยเป็นเทวดามีจิตเป็นฌานไปพรหม จิตสะอาดจากกิเลสปณิพาน เราก็จะต้องกันนรก บาปทำมาแล้วเท่าไรก็ตามเราจะไม่ทำบาปใหม่ แต่เราจะไม่ยอมให้บาปเก่าเข้าครอบงำจิตลากเราไปสู่อบายภูมิไม่ยอมไป เราจะไปอย่างต่ำก็สวรรค์ อย่างกลางเราจะไปพรหมโลก อย่างสูงสุดเราจะไปนิพพาน ตอนนี้มันบาปมาแล้วจะทำยังไงก็ต้องกันบาปสร้างกำแพงกั้น นั่นคือศีลห้ากับกรรมบทสิบให้ครบถ้วน เขาว่ารวบไปเลย ทั้งศีลห้ากับกรรมบทสิบบวกกันแล้วจะเป็นสิบเอ็ด จะเป็นสิบเอ็ดข้อเป็นของไม่ยาก หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ไม่โกงเขา สามไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ไม่ดื่มสุราเมรัยทางกาย ทางวาจาอีกสี่คือหนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบ สามไม่ส่อเสียดยุยงเขาแตกร้าวกัน สี่ไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ อันนี้ทางด้านจิตใจ หนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดโดยไม่ชอบธรรม ถ้าเขาไม่ให้โดยเมตตาเราไม่เอา แล้วก็ไม่อยากได้ พอใจเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรม สอง ความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองล้างจองผลาญไม่พยาบาทใคร แล้วก็สามยอมรับนับถือคำสอนพระพุทธเจ้าตรงยอมปฏิบัติตาม ทั้งหมดนี้ของบรรดาแต่พุทธบริษัทต้องทำได้ ต้องคิดว่าต้องทำได้ ถ้าท่านบกพร่องข้อใดข้อหนึ่งถือว่าท่านยังเป็นเหยื่อของอบายภูมิอยู่ ทั้งบาปเก่าและบาปใหม่มันจะลงโทษท่าน แต่ถ้าหากว่าท่านสามารถทำได้ครบถ้วน ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆลงโทษท่านไม่ได้บาปใหม่ของท่านไม่มี เมื่อทำจิตอย่างนี้และเพื่อความมั่นคงของจิต ก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ทำทุกอย่างให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เราทำเพื่อพระนิพพานไม่ต้องการผลตอบแทนในชาติปัจจุบัน ถ้าปฏิบัติในกรรมบทสิบและศีลห้าบวกกันได้ก็ดี ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ตาม นึกถึงความตายเป็นปกติก็ดี ทรงลมหายใจเข้าออกก็ภาวนาได้แบบสบายๆก็ตาม ทุกคนทำได้อย่างนี้จิตจะมีความสุขในชาตินี้จะหาความทุกข์ได้ยาก จะมีแต่อารมณ์สดชื่นไปที่ไหนก็เป็นที่รักของคนทุกคน คนส่วนใหญ่นอกจากคนเลวจริงๆเท่านั้นมันจะเกลียด ก็เป็นของธรรมดาพระพุทธเจ้าจอมคนดีก็ยังมีคนเกลียด แต่ว่าถ้าคนเลวเขาเกลียดแต่คนดีไม่เกลียดเราต้องการคนดี ไปไหนก็ยังมีพวกมากเพื่อนมากที่มีอารมณ์เป็นสุข รวมความว่าทั้งหมดนี้ที่ทำที่กล่าวมาแล้วนักปฏิบัติใหม่พยายามฝึกให้ได้ สำหรับท่านนักปฏิบัติเก่าให้ทำตามนี้ ให้เขียนคำว่ามรณานุสติคือคำว่าเราจะต้องตายเขียนไว้ข้างที่นอน จะตายเมื่อไรก็ช่างมันอาจจะตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ เราจะได้ไม่ประมาทชีวิตกันความทุกข์คือหนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์ แล้วก็ต่อไปเราจะมีกำแพงกั้นอบายภูมิคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกามสี่ไม่ดื่มสุราเมรัย แล้วก็ห้าไม่พูดปดหกไม่พูดคำหยาบเจ็ดไม่พูดส่อเสียดแปดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ เก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครสิบไม่จองล้างจองผลาญใครสิบเอ็ด ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความเต็มใจจะปฏิบัติตามทุกอย่าง เขียนไว้ตามนี้ แล้วก็สิบสองเราตายเมื่อไรขอปณิพานเมื่อนั้น เขียนไว้ข้างที่นอนตื่นเมื่อไรดูเมื่อนั้น เราวันนี้เราจะไม่ละเมิดข้อนี้ทั้งหมดถ้าตื่นเช้ามาทุกอย่างที่เราเขียนไว้จะปฏิบัติให้ได้ จะไม่มีทางละเมิดข้อใดข้อหนึ่ง พอถึงเวลาจะนอนก็ดูใหม่ ก็ดูใหม่ว่าไอ้สิ่งที่เราพูดไว้เราคิดไว้มันตรงตัวไหม ถ้าเห็นว่ามีการทรงตัวจริงๆก็ใช้ได้วันต่อไปเราก็จะไม่ละเมิด ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งที่พลาดพลั้งเราก็คิดว่าในเวลาต่อไปเราจะไม่ยอมปฏิบัติตามนั้น หมายความเราจะไม่ยอมละเมิดต่อไปจะทำให้ครบถ้วนให้ได้ ถึงเวลาก่อนจะหลับ เอาข้อวัดปฏิบัติที่เขียนไว้มันดู ว่าวันนี้เราบกพร่องอะไรบ้าง ไม่เห็นว่าบกพร่องก็คิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่ยอมบกพร่องเด็ดขาด เมื่อตื่นใหม่ๆก็มาอ่านตั้งใจว่าเราทำอย่างนั้นตรง ถ้าทำแบบนี้ไม่ช้าอารมณ์จิตจะชิน ศีลห้าบวกกำหนดสิบท่านจะทรงได้ภายในสามเดือน ถ้าทรงได้เมื่อไรก็หมายความว่าท่านไม่ต้องลงอบายภูมิสี่ ตอนนี้ก็มาพูดถึงหลักการปฏิบัติเราปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน ทุกคนจะตั้งใจไปนิพพานหรือไม่ไปก็ตามในที่สุดมันต้องไป ถ้าบุญบารมียังอ่อนยังมีความเข้าใจผิดอยู่มาก ก็ยังไม่อยากไป ถ้าถึงคราวาระเข้ามาถึงความเข้าใจถูกมีมากขึ้นก็ไป ก็ลงความว่าความเข้าใจถูกคือบารมีเต็ม บารมีท่านเรียกว่าเต็ม แต่คำว่าบารมีจริงๆพระพุทธเจ้าให้แปลว่ากำลังใจเต็ม ท่านนักปฏิบัติทุกคนต้องเขียนบารมีสิบไว้ข้างที่นอน ตามที่ส่วนหนึ่งเขารู้สึกพระปานที่ท่านปฏิบัติมาท่านทำแบบนี้ ท่านสั่งบอกว่าให้เขียนบารมีสิบไว้ข้างที่นอนส่วนที่ให้เขียนก่อนก็ต้องเขียนนะ เพราะอารมณ์ยังพร่องอยู่ต้องเขียน เขียนเสร็จ แล้วก็ค่อยดูกันบารมีสิบต้องเขียนเหมือนกันเขียนตัวใหญ่ๆ บารมีสิบอย่างก็คือหนึ่งทานบารมี การให้ทาน สองศีลบารมีการรักษาศีล สามเนกขัมมบารมีความอดใจ สี่ปัญญาบารมีการรู้รอบ ห้าวิริยะบารมีมีความเพียรต่อสู้อุปสรรค หกขันติบารมีมีความอดทน เจ็ดสัจจะบารมีมีความจริงใจต่อสู้แน่ แปดอธิษฐานบารมีตั้งใจไว้ สิบเมตตาบารมีสร้างความรักให้เกิดขึ้นในคนและสัตว์ สี่อุเบกสิบอุเบกขาบารมีวางเฉย ตอนนี้สำหรับบารมีสิบอย่างเขียนไว้ข้างที่นอน ตอนนี้เป็นตอนเอาจริงกัน ก้าวเข้าไปหาใกล้นิพพานแล้ว คือว่าการจะทำได้ไม่ได้ครบไม่ครบเป็นของธรรมดาใหม่ๆมันก็พลาด มาว่าถึงบารมีสิบ สมมติว่าถ้าเราให้ทาน เราให้ทานอย่างเดียวมันก็มีแค่ทานบารมี แต่ความจริงไม่อย่างนั้น เราให้ทานในบารมีสิบต้องเข้ามาครบถ้วน อย่างการจะให้ทานเป็นทานบารมีทานบารมีแน่ แต่การที่จะให้ทานได้ก็จะต้องเป็น ขอโทษขอเวลานิดหน่อย การจะให้ทานได้จริงๆก็ต้องมีเหตุสองอย่าง คือว่ามีความรัก หรือว่าความสงสาร นี่ก่อนที่จะให้ทานจริงๆก็ต้องมีเมตตาความรัก ถ้าเราไม่รักเราก็ไม่ให้ เราไม่สงสารแล้วก็ไม่ให้ฉะนั้นการให้ทานนอกจากมีทานบารมีแล้วก็มีเมตตาบารมีเข้าบวก ในเมื่อมีเมตตาบารมีเข้าบวกแล้ว ต่อไปก็ดูศีลบารมี เวลาให้ทานเรามีศีลบารมีไหม ต้องคิดว่าเวลาที่เราให้ทานเรามีจิตเมตตาในบุคคลบุคคลและสัตว์คนนั้น คำว่าศีลก็หมายถึงมีเมตตาเป็นพื้นฐานคิดจะทำลายเขา คิดจะลักเขาคิดจะแย่งเขาคิดจะฆ่าเขาคิดจะแย่งคนรักเขาคิดจะโกหก อันนี้ไม่มีในคนที่เราจะให้ทาน เราตั้งใจให้ดีฉะนั้นเวลานั้นศีลห้าประการและกรรมบถสิบไม่ก็มีครบในการให้ทาน เพราะว่าคนที่เราจะให้หนึ่งเราไม่คิดจะฆ่าเขาเป็นต้น แล้วก็ต่อไปที่ว่าในเมื่อเรามีศีลบารมีแล้วก็มาดูเนคขมะบารมีมีไหม เนคขมะบารมีคือว่าการอดใจในกามารมณ์ ก็รวมความในขณะนั้นที่เราให้ทาน อารมณ์นิวรณ์ห้าเราไม่มี หนึ่งความรักระหว่างเพศ ในที่คนที่เราให้อยากจะได้เขาเป็นภรรยาสามีไม่มี สองความโกรธ ไม่มี สามความง่วงไม่มีง่วงให้ทานไม่ได้ เสียลมฟุ้งซ่านคิดไม่ให้หรือไม่ให้ให้หรือไม่ให้ไม่มี ห้าสงสัยว่าเขาจะเอาทรัพย์สินเราไปไหนไม่มีเราตั้งใจให้ด้วยความเมตตาปราณีสงเคราะห์ ตอนนี้ปัญญาบารมีปัญญาบารมีมีไหมก็ต้องตอบว่ามี การให้ทานเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดความรักระหว่างผู้ให้กับผู้รัก คนรับทานย่อมให้ในคนผู้ให้ทาน คนให้ทานมีจิตสงเคราะห์บุคคลผู้รับ แต่ในเมื่อผู้ให้มีคนรักให้คนหนึ่งเขาก็รักคนหนึ่งแต่คนคนนั้นมีพวกมีพ้องมีพี่มีน้องมีญาติ เราให้คนไหนกลุ่มคนละกลุ่มคนพวกนั้นก็รักเราก็รวมความรวมความว่าเรามีคนรักหลายคนในเมื่อเรามีคนรักหลายคนแล้วก็มีความสุขไปไหนมีแต่คนรักเวลานั้นก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส ฉะนั้นการให้ทานถือว่าเป็นผู้มีปัญญา ในเวลานั้นก็เป็นผู้มีปัญญาครบถ้วนปัญญาบารมี และต่อมาก็เป็นวิทยาบารมีมีไหม วิทยาบารมีก็หมายความอดพยายามตั้งใจต่อสู้กับอุปสรรค อุปสรรคในการให้ทานคือความกระหนี่ขี้เหนียว ทรัพย์สินที่เราหามาได้ยาก เราจะให้เขาบางทีเราไม่อยากให้ แต่ต้องใส่มีความเพียรต่อสู้อุปสรรคห้ามหันความตนีขี้เหนียวเพราะใส่ปัญญาบารมีช่วย ให้เห็นว่าการช่วยเขาเป็นการช่วยตัวเองให้มีความสุขเพราะมีคนรักมาก เวลานั้นก็ถือมีวิริยะบารมีด้วยขันติบารมีเรามีไหม ขันติคือความอดทน ทรัพย์สินต่างๆที่หามาได้เราหาด้วยความเหนื่อยยาก ถ้าเราแบ่งไปก็ตัดความเหนื่อยให้เขาไปทรัพย์สินพอจะหามาให้เราได้ก็ไม่สามารถจะ ที่เราจะใช้ครบถ้วนมันก็ไม่ครบ ตอนนี้ความอดทนในการตั้งใจจะให้เพียรจะให้พระสนธิก็อดใจ ให้เพื่อเป็นการรักษาเมตตาบารมีและปัญญาบารมีวันนี้ปัญญาบารมีเขาช่วย ปัญญาบารมีเขาช่วยเกิดขันติความอดทนอดกลั้น ให้เถอะ ของมันน้อยไปหน่อยเราทำเพิ่มใหม่ได้การทำเพิ่มใหม่ต้องใช้กำลังกายต้องใช้กำลังปัญญาต้องใช้กำลังทรัพย์ แต่ว่าเราก็ทำรวมความเราก็มีขันติบารมีด้วย ทีนี้สัจจะบารมีมีไหม สัจจะบารมีเพราะตัวปัญญา ตั้งใจคิดว่าถ้าให้ทานเราจะไปมีมิตรที่ดี คนแทนที่เป็นศัตรูร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นแล้ว คนบางคนอาจจะอกตัญญูไม่รู้คุณคนเป็นของธรรมดา อย่างพระพุทธเจ้าเมตตาในเทวทัตเทวทัตก็อกตัญญูก็มีส่วนน้อย แต่คนที่มีส่วนดีมีมาก ฉะนั้นการตั้งใจคิดว่าจะให้ก็ให้จริงตามนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเป็นสัจจะบารมี ทีนี้อธิษฐานบารมี คิดว่าถ้าเราให้เราตั้งใจคิดว่าเราจะต้องเป็นคนมีทาน จะต้องเป็นคนมีศีลจะต้องเป็นคนมีการเจริญภาวนา เราตั้งใจจะทำอย่างนี้เราทำจริงตามว่าเป็นอธิษฐานบารมี การตั้งใจไปเตรียมตอนนี้มาอุเบกขา การให้ทานนั้นเป็นการเบียดเบียนตัวเองชัด ให้แล้วทรัพย์สินน้อยลงไป กำลังใจก็เข้าช่วยเพื่อปัญญาบารมีเข้าช่วย ช่างเถอะไม่เป็นไรให้เขาแล้วก็แล้วกันไปวางเฉยไว้ คนที่รับทานจากเราจะรู้คุณไม่รู้คุณก็เป็นเรื่องของเขาเราต้องการจุดเดียวคือสวรรค์ หรือว่าพรหมโลกหรือนิพพาน เราตั้งใจเฉพาะไปเฉพาะส่วนที่สูงเท่านั้น ก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อย <coughs> เพราะไม่มี <coughs> ไม่มีการเตรียมตัวมา ก็ขอย้ำว่าเรื่องบารมีขอย้ำอีกเที่ยวเวลาที่ห้านาที ทุกคนมีอนุสติครบถ้วนแล้ว ให้เขียนบารมีสิบไว้ข้างที่นอน คือหนึ่งทานบารมี สองศีลบารมี สามเนกขัมมบารมี สี่ปัญญาบารมี ห้าวิริยะบารมี หกขันติบารมี เจ็ดสัจจะบารมี แปดอธิษฐานบารมี เก้าเมตตาบารมี สิบอุเบกขาบารมี พอลืมตาขึ้นจากที่นอนให้ดูบารมีสิบรายการ ว่าวันนี้ทั้งวันเราจะทรงบารมีสิบให้ครบ ก่อนจะหลับ ก็ทรงบารมีใหม่ขออนุญาตดื่มน้ำนิดหนึ่ง ก่อนจะหลับก็ตรวจดูใหม่ ว่าวันนี้ทั้งวันเราบกพร่องในบารมีข้อไหนบ้าง นี่ก็ว่ากันไปถึงบารมีสิบ มาพูดถึงการปฏิบัติบารมีสิบย้อนอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้อาจจะเร็วไปไม่มีการเตรียมตัวมาก็คลอกแคลก หนังสือก็ไม่ได้เขียนมาด้วย ที่พูดเนี่ยไม่ได้เขียนหนังสือ ขอตั้งต้นว่าถ้าเราจะให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ตาม ทุกอย่างที่ทำเริ่มต้นท่านลงมือทำได้นั่นคือบารมีสิบครบถ้วน ฉะนั้นการเจริญบารมีสิบไม่จำเป็นต้องไปไล่เบี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงสิบ ให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งบารมีสิบท่านจะครบถ้วน ถ้าบารมีสิบครบถ้วนอย่างอ่อน ท่านจะเป็นพระโสดากับสกิทาคามีได้ ถ้าบารมีสิบเต็มครบถ้วนอย่างกลางจะเป็นพระอนาคามีได้ ถ้าเป็นปรมัตถบารมีคือเต็มอย่างยิ่งจะเป็นพระอรหันต์ วิธีปฏิบัติคือสมมติว่าการให้ทานอย่างเดียว การให้ทานอย่างเดียวเป็นทานบารมี ตอนนี้ในเมื่อมีทานบารมีแล้วก็ต้องมาดู ว่าเมื่อมีทานบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะอย่างหนึ่ง นี่บารมีอีกเก้าจะมีไหม ก็ต้องมาพิสูจน์ดูว่าการให้ทานได้เพราะเมตตา เมตตาความรักกรุณาความสงสาร แสดงว่าการให้ทานเราก็มีเมตตาบารมีเข้าควบถ้าขาดเมตตาเราให้ไม่ได้ นี่การให้ทานมีศีลไหม ก็ต้องนึกว่าขณะที่ให้ทานศีลข้อไหนขาดบ้าง ไม่มีขาดเลย การคิดจะฆ่าเขาคิดขโมยเขาจะแย่งความรักเขาไม่มี รวมความเราก็มีศีลบารมีด้วย นี่การให้ทานมีเนกขมะบารมีไหม เนกขมะบารมีไหมการอดใจในในกรรมในนิวรณ์ห้าประการ ก็ดูขณะที่ให้ทานอยากจะแต่งงานคนรับทานไหม ไม่มีเป็นต้น แสดงว่าให้การให้ทานก็มีเนกขัมมะบารมีด้วย นี่การให้ทานมีปัญญาบารมีไหม ก็ต้องคิดว่าคนไร้ปัญญาให้ทานไม่ได้ คนให้ทานได้คือคนมีปัญญา เพราะการให้ทานเป็นปัจจัยเกิดความรักเกิดเป็นปัจจัยเกิดความสุขเราให้เขาเขารักเรา เราให้ใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นมีพวกมีพ้องกี่คนเขาก็รักเรา ในเมื่อเรามีคนรักมากแล้วก็มีความสุขมากที่เวลามันใกล้จะหมดก็พูดเร็วอีกแล้ว ในการให้ทานมีวิริยะบารมีไหม ก็ต้องมีด้วย ก็นั่นคือว่าการให้ทานต้องตัดสินใจต่อสู้กับความตระหนี่ความหวงแหน เมื่อการทำอย่างนี้ต้องสู้กันด้วยความเพียร แสดงว่ามีวิริยะบารมีด้วย การให้ทานมีขันติบารมีไหมเวลามันจะหมด การอดทนอดใจต้องมีแน่ขันติความอดทนไม่มีให้ทานไม่ได้ เพราะทรัพย์สินต้องเสียไปต้องอดใจอดทน และการให้ทานมีสัจจะบารมีไหมต้องมี เพราะเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานต้องมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา การให้ทานเป็นสัจจะอันหนึ่งที่เราจะมีไว้ในการเจริญกรรมฐานเพื่อเป็นการทำลายโลภะความโลภ การให้ทานมีอธิษฐานบารมีไหม ก็ต้องตอบว่ามีเพราะอธิษฐานบารมีคือการตั้งใจ เราตั้งใจจะไปนิพพานเนี่ยต้องตัดความโลภโดยการให้ทาน ตัดความโกรธโดยการรักษาศีล สร้างปัญญาเกิดด้วยการเจริญภาวนาต้องมี นี่การให้ทานมีอุเบกขาบารมีไหมก็ต้องตอบว่ามีความวางเฉย ให้ทานไปแล้วไม่นึกเสียดายไม่นึกอยากจะได้ดึงเอากลับมาใหม่ โดยไม่หวังผลตอบแทนเขาจะทำปฏิบัติยังไงเป็นเรื่องของเขาไม่ต้องการหวังผลผลตอบแทน เราต้องการอย่างเดียวคือผลได้แก่พระนิพพานเพื่อการให้ทานอรบรรดาท่านพุทธบริษัท มันก็ต้องรีบพูดเร็วเพราะเวลาจะหมดหรือเวลาไม่ถึงครึ่งนาที ก็ต้องขอยุติวัตเพียงตรงนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี